ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการปิดระหว่างฟอร์มนั่นเอง หลายคนอาจจะมีปัญหานะฮะ สำหรับการ ปิดแล้ว เวลาเรา สร้างฟอร์มมาสองฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราปิดไปอ่ะ ปิดแค่ฟอร์มแรก แต่ฟอร์มสองมันปิดตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหาด้านนี้นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนกันแบบ อ่า super double บรมครูกันเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็สร้างฟอร์มให้เป็นอย่างนี้ หน้าแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยของคุณตามปกติไปนะครับ ผมจะสอน ผมสอนจากต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนฟอร์มแล้ว ฟอร์มนี้แหละดีสุด นะฮะ ก็ อะไร ก็ให้เรามา สร้างปุ่มแบบนี้เรียบร้อยแล้ว คำสั่งปิดฟอร์มก็คือ me close นั่นเองหรือ end เราไปเซตกัน นี่ เมื่อคลิปที่แล้วเราพิมพ์ไว้แต่เราไม่ได้บอกนะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยคำสั่งนี้มันคืออะไร ใส่ไปแล้วเฮ้ยมันปิดได้ไงวะ เออ มันก็คือการ ปิดฟอร์มนั่นเอง me close ก็คือ ปิดตัวเองลงนั่นเอง me ก็คือตัวเอง dot close ก็คือปิด ปิดตัวเองนะครับ อธิบายละเอียดมากครับ หรือไม่เราก็ใช้คำสั่งว่า end อ้าวเหี้ย end นะครับ ก็คือ end ก็คือจบนั่นเองนะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้ก็ได้ แต่ว่า พื้นฐานแล้วเราใช้คำว่า me me dot close ดีกว่าครับ มันคือมันจะสวยหรูกว่า <laughs> me me close นะครับ อ่า แล้ว เรามาสร้างฟอร์มกัน บางคนอาจจะมีปัญหานี้ แต่เราจะมาสาธิตกันแบบให้เข้าใจให้ทะลุบรรลุไปเลยนะครับ โอเค ไม่ต้องตั้งชื่อฟอร์มครับ ใส่แม่งเลยฟอร์ม ทู เนี่ย ง่ายดีนะครับ แล้ว เรามาสร้างปุ่มอีกปุ่มหนึ่ง ให้ไอ้ปุ่มเนี้ย ใช้คำสั่งให้มันให้ปุ่มสองก็โผล่ออกมานะครับ ถ้าเราสร้างปุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เปลี่ยนว่า to open form two นะครับ ก็คือการเปิด form two ขึ้นมา ให้เราดับเบิลคลิกที่ปุ่มไป อืม แล้วเราก็มาใส่โค้ด การเปิดฟอร์มสองขึ้นมา ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลย เราจะติ๊กแบบเฉยๆมันไม่ได้นะฮะ อ่า โปรแกรม วี บี มันไม่สามารถอ่านสมองเราได้นะว่าเราต้องการอะไรนะครับ เราต้องทำให้มัน รู้จักและเข้าใจถึงถึงความประสงค์ของเรานะครับ คือการใส่โค้ดลงไปนั่นเองนะครับ ผมเข้าใจนะครับ เอ่อ เราจะทำให้ form two ขึ้นมา เราก็ต้องพิมพ์ว่า form two นี่คือ form two dot จะให้มันทำอะไรอ่ะ โชว์ขึ้นมานะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า form two dot show s h o w นะครับ ฮะ พิมพ์ผิดป่ะวะเนี่ย นี่ครับ form two dot show นะครับ มันก็คือสั่งให้ form two เนี่ยโผล่ขึ้นมาหรือโชว์ขึ้นมานั่นเอง เรามา test กันนะครับ โอเค ลองติ๊กไป form two นะ เห็นไหม มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ พอเราปิดด้วยอันนี้ นี่ เราปิดอันเนี้ย แล้ว form two มันปิดลงไปด้วย นี่คือปัญหาหลายคนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนกัน ให้ไปตั้งค่าที่ my project ก็คือโปรเจกต์ของฉัน ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่า แล้วให้เรามองหาที่ shutdown mode ก็คือการปิด การปิดโหมดอะ โหมดไหนอะ โหมดปิดปุ๊บ ปิดทั้งสอง ปิด ปิดทั้งหมด หรือไอโหมดปุ๊บ ปิดระหว่างฟอร์ม ฟอร์มเดียวเท่านั้น ให้เราเลือกมาที่ อะไรวะเนี่ย when when less form close อะไอ้เหี้ยมันก็โผล่จังนะ ไอ้สัสนะครับ ให้เรามาตรงนี้ โอเค แล้วเราลองไป test กัน ว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหม ครับ นี่ form two โผล่ออกมาแล้ว แล้วให้เราไปที่ exit อ่า form two มันก็ยังโชว์อยู่อย่างนี้ ครับ ผ่านนะครับ โอเค เรามาสอนกันแค่นี้แหละ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป นะฮะ บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยว ก็ฝากเรื่องติดตามหรือถูกใจเพจด้วยนะครับ ให้คนมันเยอะๆครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานครับ <laughs> ขอบคุณครับ